นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of Know สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ หากคุณกำลังคิดจะซื้อรถมอเตอร์ไซค์ราคาดี และกำลังมองหารถมอเตอร์ไซค์ราคาถูก คุณภาพดีสักคันหนึ่ง ในปีนี้ แต่เมื่อลองค้นหาลองเปรียบเทียบราคารถมอเตอร์ไซค์ราคาถูกดูในอินเทอร์เน็ต ก็อาจจะมีให้เลือกเยอะจนไม่รู้จะซื้อยี่ห้อไหนดี รุ่นไหนดี ไม่ต้องห่วงครับ วันนี้ Car of Know มีรถมอเตอร์ไซค์ราคาถูกที่สุดในไทยมาให้ทุกคนได้พิจารณาก่อนซื้อ เหมาะมากสำหรับยุคโควิดแบบนี้ ผ่อนสบาย ดาวน์ถูก แถมคุณภาพดี โดยทาง Car of Know ของเราได้คัดเลือกรถมอเตอร์ไซค์ราคาไม่เกิน 50,000 บาท จะเป็นอย่างไรนั้น ไปชมกันเลยครับ Zongshen Ryuka SAVE II S ราคา 32,900 บาท อีกหนึ่งรถมอเตอร์ไซค์ราคาถูกจาก Zongshen Ryuka Zongshen Ryuka SAVE II S เปิดตัวด้วยราคาเพียงแค่ 32,900 บาท โดยมาด้วยดีไซน์ร่วมสมัยสวยงาม ให้อารมณ์เหมือน Honda Wave 100 ตัวในตำนาน เรือนไมล์เป็นแบบ LED สวยงาม เครื่องยนต์ขับเคลื่อน 1 สูบ 4 จังหวะ 110 ซีซี เกียร์ธรรมดา 4 สปีด ความจุถังน้ำมัน 4.2 ลิตร ขับขี่ในเมืองได้สบาย มีระบบสตาร์ทไฟฟ้าด้วยมือ เหมาะมากสำหรับใครที่ต้องการรถมอเตอร์ไซค์ราคาประหยัด ดีไซน์สวยงาม ฟังก์ชันครบ เหมาะกับทุกเพศทุกวัย ขับไปจ่ายตลาดก็ได้ ขับไปทำงานก็ได้ ขับไปเรียนก็ได้ คุ้มมากๆ